พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจตอนที่มันไม่ดีตอนนี้ มีปัญหาการหลอกลวงกันเยอะนะขอย้ำอีกทีนะการหลอกลวงนะครับทางโลกออนไลน์เนี่ย นะครับหลอกลวงกันจะปล่อยเงินกู้ผ่านออนไลน์นี่ระวังอย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับอย่าหลงเชื่อกู้เงินออนไลน์เนี่ย แล้วก็ไม่รู้คุยอยู่กับใครเนี่ยต้องโทรศัพท์คุยก่อนสั่งซื้อของก็ต้องให้ได้ของก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินไม่ใช่เห็นว่าของถูกลองไล่ภาพไปนะทีมงาน นะครับเห็นรถไฟฟ้าอย่างนี้โอ้โหแค่ 1,500 บอก ล้างสต็อกสั่งซื้อโอนเงินไปให้ของไม่มาจบเรียบร้อย ขบวนการหลอกลวงเยอะมากในขณะนี้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ รถพวกนี้เป็นรถของจริงที่เขาขายกันอยู่ในท้องตลาดทั่วไปราคา เกือบหมื่นแต่บอกขายแค่ 1,500 คนเห็นราคาถูกก็โอนเงินไปให้เขา นะครับท้ายที่สุดก็หลอกลวงนี่ต้องระวังเลยนะ แล้วก็ประเภทแชทหลอกลวงตีสนิทเป็นแฟนมาจากต่างประเทศมาจากสหรัฐอเมริกาอย่างผมเล่าให้ฟังคืนก่อนนะคุณป้าที่ลำพูนเนี่ย70 ปีมีคนหลอกว่าเป็นทหารอเมริกันจะส่งกระเป๋าเนี่ยนี่ไปถ่ายกระเป๋าแบบนี้มาแล้วบอกป้านี่ส่งของมาให้นะในกระเป๋านี้มีดอลลาร์นะแต่ป้าจะต้องโอนเงินค่าภาษี 47,000 นะป้าเชื่อเพราะมีทำเนี่ยทำเป็นเอกสารระหว่างประเทศมีชื่อมีเสียงเรียงนามดูความน่าเชื่อถือมี UN อยู่ด้วยนั่นขวาสุดนะโลโก้อะ ป้าแกก็เชื่อสิโอน 47,000 ไปให้เรียบร้อยเลยหายทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ก็คือตัวหลอกไอ้ตัวเมียก็คือตัวที่บอกว่าโทรไปหาป้าบอกของมาถึงสนามบินแล้วให้ป้ามารับแต่ป้าต้องเสียภาษีก่อนหายหมดทั้งคู่ อย่างนี้ต้องระวังครับและสิ่งที่ผมเตือนจับสัญญาณได้อย่างก็คือว่าเอาจากที่คุณป้ามาเป็นคุณก็คือว่าระวังนะ ตอนนี้คนเข้าถึงสมาร์ทโฟนมากขึ้นใช้โทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตมือถือที่มีอินเทอร์เน็ตไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้ Instagram ก็ได้ นะครับหรืออะไรก็ได้หมดพอได้หมดปั๊บหลงเข้าไปเล่นพอหลงเข้าไปเล่นเนี่ยไอ้คนที่มาเล่นด้วยมันไม่ได้สุจริตทุกคน มันก็หลอกอะไอ้ที่มันหลอกป้าก็รู้อยู่แล้วเห็นโปรไฟล์ป้าวันนี้คือป้านี่คือคนแก่ผู้สูงอายุ แล้วมันจะบอกหลอกเป็นจีบมาเป็นแฟนส่งรูปทหารอเมริกันมาให้ดูมันเป็นไปได้ยังไง วันนี้ผมคุยกับป้าป้ายังไม่เชื่อว่ายังเป็นแฟนตัวจริงอยู่เลยแต่ไอ้คนที่หลอกก็คือคนที่อ้างว่าอยู่ที่สนามบินเป็นบริษัทขนส่ง อันนี้อย่าหลงเชื่อนะครับแล้วก็ฝากไว้สำหรับ ผู้สูงอายุทั้งหลายระวังการหลอกลวงผ่านโลกออนไลน์หลอกกันเยอะ อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับอย่าไปหลงว่าของถูกและจะได้นะครับท้ายที่สุดแล้วก็มีการหลอกลวงกัน อันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยความเคารพฝากบอกเตือน นะครับผู้สูงอายุที่บ้านด้วยนะ ไม่ได้ปรามาสท่านนะหนุ่มสาวก็โดน หลอกเหมือนกันนะเพราะคิดว่าของถูกโดนหลอก ถ้ายิ่งเป็นผู้สูงอายุก็ยิ่งหลอกง่ายอีกทำไงอะนะครับ เล่นก็เล่นอย่างเดียวพอไม่ต้องไปซื้อข้าวซื้อของให้ลูกให้หลานเขาซื้อดีกว่าจะได้ไม่ถูกหลอกลวงนะครับเหมือนอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวแบงก์ชาติเขาก็เตือนตำรวจป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปอท.เขาก็เตือนอยู่ ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยต้องรีบแจ้งความนะครับแล้วก็คงต้องฝากไปทางตำรวจว่า ต้องช่วย ขยายผลติดตามจับกุมแก๊งพวกนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด ผมว่าคนไทยนี่แหละในประเทศไทยนี่แหละถ้าไม่ไทยมันก็ต้องร่วมกับคนไทยมันใช้ภาษาไทยหมด เพราะคุยภาษาอื่นคนไทยคุยไม่ได้ มันใช้ภาษาไทยคุย พอใช้ภาษาไทยมันก็ต้องเป็นคนไทยนี่แหละครับ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เราต้อง รู้เท่ารู้ทัน ไม่เช่นนั้นเราก็ จะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ที่เข้าถึงตัวเรา ได้ง่ายที่สุดเข้าถึงห้องนอนเราโดยที่ตัวเขาไม่มาเราคุยอยู่ในห้องนอนคุยอยู่บนเตียงอยู่ในบ้านเข้ามาทางโทรศัพท์มือถือชวนเราคุยเราเชื่อ โอนเงินไปให้ หลอกว่าจะปล่อยเงินกู้ให้เราแต่ต้องเสียค่าดอกเบี้ยก่อนพอเราโอนไปเสร็จปั๊บมันก็ปิดบล็อกหนีเลย อย่าเชื่อนะ วันนี้ถ้าไม่กู้ได้ดีที่สุด ถ้าไม่กู้ได้ดีที่สุดอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับตัวกับตนยิ่งกู้ก็ยิ่งสร้างหนี้ ก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็ไม่มีเงินที่จะไปชำระหนี้พอกู้ได้ปั๊บก็ไม่มีอะไรส่งเลยเดือนถัดไปก็ไม่มีส่งแล้ว เพราะรายได้มันไม่เข้ามีแต่รายจ่ายก็กู้มาใช้ ไม่ได้สู้มาทำการค้าหลายคนกู้มาเพื่อจะซื้อของกินของใช้ในครอบครัวแล้วจะเอาเงินไหนไปคืนเจ้าหนี้ ไม่ว่าจะในระบบหรือนอกระบบ เพราะงั้นทำตัวเล็กๆกินน้อยๆอยู่ได้ทำตัวเล็กๆกินน้อยๆอยู่ได้ครับนะครับแต่ถ้าทำตัวใหญ่แล้วก็มีเงินน้อยอยู่ยาก